สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง เรื่องราวคลิปนี้เราจะมาเนี่ยก็จะว่า คนที่รู้จักคุณมองว่าคุณเป็นคนนิสัยอย่างไรนะคะ ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ มาตรวจสอบลัคนาราศีของคนที่มาเจอคลิปคลิปนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงาน Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Earth ธาตุดินพฤษภกันมังกร จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส Scorpio ราศีพิจิกชาวธาตุน้ำ Aries ราศีเมษชาวธาตุไฟ Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ Capricorn ราศีมังกรชาวธาตุดินนะคะ ตัวเลขวันที่เกิดของคุณ หรือว่าเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณและเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณมี หนึ่ง สิบเก้า สอง ยี่สิบหก สิบแปด ยี่สิบสาม แปด แล้วก็สิบนะคะ เรามาดูนะคะว่าตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนยังไงนะคะ มักที่จะแสดงออกนิสัยด้านใดให้คนอื่นๆได้เห็นนะคะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณนะ เปิดดวงชะตา เปิดพลังงานของคุณ นิสัยของคุณ ตัวตนของคุณที่แท้จริงนะคะ ตัวตนของคุณที่แท้จริง นิสัยของคุณที่แท้จริงเป็นอย่างไร ใครไม่รู้จักตัวเอง ตัวตนที่แท้จริงของคุณนะ เป็นคนพูดจาเสียงดังนะคะ ค่อนข้างที่จะดุ และก็ค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์ ในช่วงของสถานการณ์นะคะ ที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวที่แบบเหมือนตัวคุณเองเนี่ย เป็นคนจิตใจดีมากๆ เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจต่อคนอื่น เป็นคนชอบช่วยเหลือแบ่งปันคนอื่น เป็นคนพูดจาน่ารักอ่อนหวานนะคะ มีความเคารพ มีในเรื่องของเอ่อความสัมมาคารวะนะต่อผู้หลักผู้ใหญ่ และคุณก็เป็นคนที่รักครอบครัวนะ เป็นคนที่มีความอบอุ่น เป็นคนที่จริงจังกับการที่แบบเหมือนให้เกียรตินะคะ แล้วก็รู้จักขอบเขตของการ แสดงออกนะคะ ในเรื่องของการที่เหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยก็ไม่อยากจะให้ใครมาก้าวล้ำนะล้ำเส้นเขตแดนชีวิตของคุณ คุณมีขอบเขตในการใช้ชีวิต มีขอบเขต มีคำพูดนะคะ ที่มันเหมือนกับว่าถ้าแบบไม่ได้สนิทกันมากจริงๆอ่ะ คุณจะไม่ชอบให้คนที่ไม่สนิท นะคะมาพูด หยาบคายกับตัวเองนะคะ คือไม่ได้สนิทกันไม่ต้องมาพูดหยาบคาย ไม่ต้องมาพูดกระโชกโฮกฮากกับฉัน ฉันไม่ชอบ แต่ถ้าสนิทกันมากๆนะ ก็อาจจะใช้สรรพนามหรือว่าคำพูด ที่ หยาบคายได้นะ พูดกูมึงได้อะไรเงี้ยนะคะ คุณไม่ถือสาอะไร แต่ถ้าแบบไม่รู้จักไม่สนิท นะ มาพูดนี้คุณก็อาจจะเหมือนกับว่าโกรธหรือว่าไม่ชอบ หรือว่าเมินเฉยคำพูดของเขานะคะ ส่วนใหญ่พลังงานของคุณเวลาที่แสดงออก นะคะ พฤติกรรมของคุณเป็นคนที่เหมือนกับ เอ่อ ไม่ได้ถือสาอะไรนะ ไม่ได้เหมือนกับซีเรียสหรือว่าเครียด กับบุคคลรอบข้างนะ เป็นคนที่เหมือนกับจิตใจดีมีเมตตา นะ กับทุกๆคนนั่นแหละ แต่คุณจะมีขอบเขตในการพูดหรือว่าการแสดงออกกับคนบางคนที่คุณรู้สึกว่าเขา ไม่ให้เกียรติคุณ นะคะ คุณถ้าแบบเขาไม่ให้เกียรติคุณในเรื่องของการพูดการเจรจา ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เขาแสดงออกเนี่ยนะว่าดูถูกคุณ เหยียดหยามคุณ คุณก็จะไม่ให้เกียรติเขาเหมือนกันอารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่เหมือนกับว่าถ้าแบบเธอให้เกียรติฉัน ฉันก็จะให้เกียรติเธอ เธอพูดดีกับฉัน ฉันก็จะพูดดีกับเธอ เธอมีมารยาทนะทางสังคมกับฉัน ฉันก็จะมีมารยาท แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตัวกับเธอ แต่ฉันจะให้ความรักความเมตตา นะกับคนที่สำนึกในบุญคุณที่ฉันช่วยเหลืออารมณ์ประมาณนี้ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย พอคุณเหมือนกับ ช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าทำดีกับคนอื่นนะ กับคนที่คุณรู้สึกว่า ทำดีกับเขาแล้ว เขาจะเห็นคุณค่าหรือว่าให้เกียรติเรา แต่ในเมื่อทำดีกับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่า แล้วก็ไม่ให้เกียรติเราเนี่ย คุณก็จะไม่ทำนะ คุณก็จะไม่สนใจอีก คุณอาจจะทำครั้งเดียว หรือว่าคุณมองออกว่าคนคนนี้นิสัยอย่างไรนะคะ เอ่อ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างเนี่ย คุณก็จะไม่ทำดีด้วย หรือว่าไม่พูดดีด้วยนะคะ ก็จะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับดีมาดีกลับร้ายมาก็ร้ายกลับ นะคะ โดยเฉพาะสังคมเพื่อนฝูง สังคมที่ทำงานนะคะ พลังงานก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในสายตาของคนรู้จักนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนใกล้ตัว ภาพ เอ่อ สิ่งที่เขามองคุณนะคะ นิสัยของคุณ นิสัยในด้านดีของคุณ เป็นเรื่องอะไร นิสัยดีๆของคุณ ด้านดีของคุณนะคะ Page of Cups ถ้าคุณเป็นเด็กอายุน้อยกว่าเขา คุณเป็นคนที่มีสัมมาคารวะนะคะ เป็นคนที่น่ารัก พูดจาไพเราะนะ อ่อนหวาน แล้วก็เป็นคนฉลาดนะ มีความขยันนะ มีในเรื่องของการรู้จักเข้าหา การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ใช้คำพูดที่น่ารักนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า เรียกว่า เอ่อ ในสังคมที่ทำงานนะคะ เป็นคนที่น่ารักในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่ฉลาด รู้ทัน รู้ทันคน แล้วก็รู้จักเอาตัวรอดนะ เป็นคนที่ไม่ถือยศถืออย่างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าเหมือนเก็บความรู้สึกเก็บอาการไม่แสดงออกถึงความรู้ความสามารถ แม้คุณจะรู้ แต่คุณก็ทำเป็นเหมือนไม่รู้อารมณ์เนี่ย อารมณ์ที่แบบว่าคือไม่ได้อวดฉลาด ไม่ได้อวดเก่ง ทั้งๆที่คุณแบบฉลาดแล้วก็เก่งมากๆนะ รู้ทันเขาแล้วก็รู้ทุกอย่าง แต่คุณก็ไม่ได้อวดเก่ง ว่าตัวเองเก่งกว่านะ ผู้หลักผู้ใหญ่เก่งกว่าคนที่อยู่ก่อน อารมณ์เนี้ย เหมือนคุณอยู่เป็นนะคะ แล้วก็เหมือนกับเรียกว่าคุณรู้ว่าควรที่จะแสดงตัวตนนะว่าเก่งตอนไหน ดีตอนไหน ทำอะไรตอนไหนประมาณเนี้ย คือแบบเรียกว่าเป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้เก่ง เก็บอาการได้เก่งนะคะ ยอมให้คนอื่นดูถูกหรือว่ายอมให้คนอื่นนะแสดงออกถึงความรู้ความสามารถ แต่ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เก็บความรู้ความสามารถซ่อนเขี้ยวเล็บไว้ข้างในนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับว่าไปแสดงความรู้ความสามารถเก่งแข่งขันกับใครนะ เดี๋ยวจะเป็นพิษเป็นภัยเนาะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเออรู้นะ ว่าคือควรที่จะแสดงความรู้ความสามารถตอนไหนกับใครเมื่อไหร่นะคะ ก็เป็นคนที่ฉลาดเอาตัวรอดได้เก่ง มีไหวพริบปฏิภาณนะคะ เขามองคุณแบบเนี้ย เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน และด้านดีของคุณอีกนะคะ สิบถ้วย Queen of Swords นะ เป็นคนที่ไม่เปิดเผยเรื่องราวชีวิตครอบครัว เรื่องราวส่วนตัว เรื่องราวปัญหาชีวิตนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะให้ใครมารู้อดีตนะคะ ว่าชีวิตครอบครัวเป็นยังไง อยู่ดีมีสุขหรือเปล่า อารมณ์เนี้ยคือแบบไม่จำเป็นเลยไม่พูดนะ ไม่พูดชีวิตของตัวเอง ไม่พูดเอ่อปัญหาของครอบครัว ไม่พูดการเงินของครอบครัว ไม่พูดเรื่องพ่อเรื่องแม่นะ เป็นคนที่แบบเหมือนรู้ชีวิตของคนอื่น แต่ไม่พูดชีวิตของตัวเองประมาณเนี้ย คือไม่ไม่เล่าเรื่องชีวิตของตัวเอง เพราะว่ามีความที่เหมือนกับถ้าแบบเล่าไปอาจจะมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตในสังคมก็ได้ ประมาณที่แบบคุณฉลาดอ่ะ คุณไม่จำเป็นที่จะบอกเรื่องราวชีวิตของตัวเองให้คนอื่นรู้นะ แต่คุณรู้เรื่องราวของคนอื่นหมด คนอื่นจะบอกหมดนะ แต่คุณก็ไม่ไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเขาจะพูดความจริงหรือเปล่านะคะ แต่เท่าที่เห็นก็คือตัวของคุณเนี่ยรับรู้เรื่องราวของคนอื่นมาก แต่คนอื่นไม่รู้เรื่องราวของคุณเลยนะ ปิดบังเก็บเงียบนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นเนาะ และคุณนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบทะเลาะนะคะ ไม่ค่อยอยากจะมีปากเสียง ไม่อยากจะมีปัญหากับคนอื่น เป็นคนที่เหมือนกับไม่พูด เรื่องอนาคตนะ ไม่พูดในเรื่องของการเงิน ไม่พูดในเรื่องของความอยากเด่น อยากดัง อยากดี อยากได้ อยากประสบความสำเร็จ คุณไม่พูด แต่คุณนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า เก็บความสำเร็จ เก็บความสุขนะ เก็บความต้องการของตัวเอง เก็บปัญหาชีวิตของตัวเองนะคะ เหมือนกับเตือนใจตัวเอง เป็นบทเรียนให้กับตัวเองประมาณนี้คือ ถ้าเรายังไม่สำเร็จ นะ เรายังไม่จำเป็นที่จะต้องพูดออกไป หรือว่าแสดงออกไป นะ ให้คนอื่นเขาเหมือนกับว่าเอ็นดูเรานะ สงสารเรา แล้วก็เมตตาเราจะดีกว่าประมาณนี้ เพราะเราเป็นคนที่อายุน้อยกว่า ไม่ควรที่จะโดดเด่นกว่าเขานะ ก็เลยเป็นพลังงานของการที่แบบคุณมักที่จะได้รับนะ ความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือว่าคนอื่นๆเนี่ยที่เขาเหมือนกับว่าเห็นว่าคุณไม่เคยมีปัญหากับใคร ก็มักที่จะมาเล่า เรื่องราวของเขานะกับคนที่เขามีปัญหาเนี่ยกับคุณ และคุณก็เป็นคนที่เก็บเรื่องราวชีวิตของคนอื่นไว้เยอะมากอะ ปัญหาชีวิตของคนอื่นเยอะมากนะคะ คือรู้เรื่องของคนนั้นคนนี้ไปทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ แล้วก็คนนี้มีปัญหากับคนนี้นะ ก็มาเล่าให้คุณฟังนะ แล้วนะคุณก็เป็นคนที่แบบเรียกว่าเป็นหนังสือที่เก็บรวบรวมข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็เลยสามารถที่จะใช้ชีวิตนะ ในสังคมแบบคือ ระ- ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาแล้วก็ความคิดนะคะ ว่าควรจะคบกับใครยังไง คุณนะคะ มีนิสัยของ เรื่องดีในเรื่องของการที่แบบ คุณอะ เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนที่ มีในเรื่องของ ความรู้ความสามารถนะคะ เกี่ยวกับความคิดทัศนคติ นะคะ ที่เหมือนกับ สามารถที่จะ ทำให้คนอื่น มองว่าตัวของคุณเองเนี่ย คือจำอะไรไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้ คือคนอื่นเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ เรียกว่า คือไม่จำอะไรเลยในเรื่องของปัญหาชีวิต นะ ในอดีต ความเศร้าในอดีตเป็นคนที่ไม่เก็บเรื่องราวในอดีต ปัญหาในอดีตมาใส่ใจ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เป็นคนที่เหมือนกับว่าศัตรูหรือว่าคนที่เขาคิดไม่ทันคุณ เขามองว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ไม่เก็บเรื่องราว ไม่เก็บปัญหา ไม่เก็บความเครียดในอดีต ปัญหาของคนที่ทำร้ายคุณ นะคะ มาใส่ใจนะ มองแต่อนาคต แล้วก็มองถึงการที่แบบ ทำชีวิตของตัวเองปัจจุบันให้มีความสุขประมาณเนี้ย คือทำให้ คนที่คิดอยากจะแข่งขันกับคุณมองว่าคุณเฮ้ยคุณไม่เครียดเลยอ่ะ คุณไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะคุณดูเหมือนกับชิลๆสบายๆนะคุณเหมือนกับชนะทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถเอาตัวรอดได้คุณไม่มีปัญหากับใครคุณทำงานร่วมกับคนอื่นได้ประมาณเนี้ยนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับคุณเป็นคนที่เหมือนเขามองว่าคุณเนี่ยคือเป็นคนไม่ใส่ใจในเรื่องของ คำพูดความคิดของคนอื่นนะคะเป็นคนที่มีพลังบวกมากๆ และนิสัยนะของคุณด้านดีคือแบบ คุณประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของการงาน คุณมีชื่อเสียงนะคุณเหมือนกับว่าคือได้เรียนรู้ แล้วก็ได้มีความพยายามอดทนนะจากเหมือนกับในเรื่องของ ปัญหาชีวิตอะ เป็นคนที่เหมือนกับแม้จะมีปัญหาชีวิตเข้ามานะแม้มีมีเรื่องราวนะคะเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างมาบั่นทอนจิตใจของคุณแต่คุณสามารถที่จะเหมือนกับเดินออกจากสถานการณ์นั้นนะคะไปโฟกัสสิ่งใหม่ แล้วก็ไปทำในสิ่งที่ตัวเองรักหรือว่าคุณสามารถที่จะเหมือนกับ ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลาง ความชิงชัง ความอิจฉาริษยา ของคนรอบๆข้างได้ถ้าแบบว่าคุณมีความโดดเด่นนะ หรือว่าคุณอยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรที่มีเสือสิงห์กระทิงแรด แล้วมีความสุขได้อะ แล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับเออใช้ชีวิตอยู่ได้คือเก่งนะคือเป็นคนที่เหมือนกับอยู่ที่ไหนก็ได้นะก็มีความสุขทำงานอะไรก็ได้นะก็ประสบความสำเร็จนะไปไหนก็ได้เดินทางไปไหนก็ได้คือแบบคือเป็นคนเข้าหาคนอื่นก่อนนะเป็นคนที่เหมือนกับทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยไม่มีพิษไม่มีภัยต่อเขา นะคะแล้วเขาก็เลยเหมือนกับประมาณที่ปล่อยให้คุณใช้ชีวิตไปประมาณเนี้ย คือถ้าแบบว่าศัตรูมองว่าคุณไม่มีพิษไม่มีภัยเขาก็ไม่ได้สนใจคุณ นะคะเขาก็ไม่ได้คิดที่จะ ทำร้ายคุณนะก็เลยเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยทำตัวแบบเออประมาณที่แบบ เป็นขอทานหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะคะเหมือนกับโจรมองมานะคุณใส่เสื้อผ้าไม่ดีเสื้อผ้าขาดขาดหรือว่าแต่งตัวแบบธรรมดาธรรมดา นะคะสะพายกระเป๋าเป้เสื่อผืนหมอนใบเนี่ยไปท่ามกลาง สังคมที่แบบเป็นคนที่นะกลุ่มสังคมที่แข่งขันนะคะในเรื่องของความโดดเด่นความรวยเนี่ยนะคุณไปในรูปแบบเนี้ยทำให้คนอื่นเขามองว่าเฮ้ยคุณก็แค่ขอทานนะนะคุณก็แค่คนจนคนหนึ่งอารมณ์เนี้ยทำให้เหมือนกับว่าบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะเขาไม่ได้สนใจชีวิตของคุณ เขาไม่ได้คิดว่าคุณเป็นศัตรูประมาณเนี้ยนะคุณซ่อนเขี้ยวเล็บนะคะก็เลยเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า เอ่อ คนรอบข้างมองว่าคุณเนี่ยร้ายมากนะเออนะคะเก่งมากนะที่แบบทำให้คนอื่นเชื่อได้ว่าตัวของคุณเองเนี่ยไม่ได้ฉลาดไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้เก่งนะไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยแต่คุณเก่งแล้วก็นะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงแล้วนะคะ เอาละนะคะ เรื่องดีพอแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องไม่ดีที่เขามองคุณดีกว่า The Strength เขาบอกว่าบางครั้ง เรื่องไม่ดีของคุณเนี่ย เวลาที่คุณเหมือนกับผิดหวัง อกหัก เสียใจ คุณมักที่จะเหมือนกับว่า เหมือนรอให้เวลา มันเป็นเครื่องพิสูจน์ รอให้เวลาหรือว่าเหมือนกับคนที่ทำร้ายคุณเนี่ยนะคะ เขาได้รับเวรกรรม คุณไม่ยอมตัดสิน คุณไม่ยอมพูด คุณไม่ยอมเปิดเผยนะ พฤติกรรมความชั่วความเลวนะ ของคนที่ทำร้ายคุณนะ ประมาณที่แบบเหมือนทำไมคุณถึงปล่อยให้ศัตรูคนที่ทำร้ายคุณลอยนวลล่ะ ทำไมคุณไม่เปิดโปงความจริงล่ะ ความจริงมันอยู่ที่ปากคุณเนี่ย ความจริงมันอยู่ที่ เอ่อ คำพูดของคุณเนี่ย คุณต้องพูดออกไปสิ คุณอย่าให้เขามากลั่นแกล้งคุณ คุณอย่าปล่อยให้เขามารังแกคุณประมาณเนี้ยนะ เออ คนอื่นเขามองว่าคุณเนี่ยปล่อยให้คนอื่นเนี่ยดูถูกเหยียดหยามคุณทำไม ทั้งๆที่คุณก็รวย ทั้งๆที่คุณก็เหมือนกับสามารถนะที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง คุณเก่งคุณฉลาด แต่คุณก็ปล่อยให้คนอื่นดูถูกเหยียดหยามคุณนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับยอมจมอยู่กับความทุกข์กับคำพูดของเขา คำดูถูกเหยียดหยามของเขานะคะ แล้วรอให้ผลกรรมตามทัน แล้วเมื่อไหร่ผลกรรมจะตามทันเขานะ เพื่อนบางคนก็อาจจะมีความหวังดี หรือว่านะมองว่าคุณเนี่ยอดทนเกินไปหรือเปล่า ทำไมไม่เปิดโปงความจริง ทำไมไม่พูดความจริงออกไปนะ ให้คนคนนั้นที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยรับกรรมสักทีเถอะนะ รอให้เอ่อชะตาลิขิตพรหมลิขิตนะคะ มันทำให้คนคนนั้นรับกรรมไม่ได้หรอกนะ ไม่ไหวเป็นฉันนะฉันไม่ยอมนะคะ แล้วก็เดอะสตาร์ คุณเป็นคนที่เยียวยาความรู้สึกนะ ความคิดนะ ความเจ็บปวดของตัวเองอ่ะ คือแบบเหมือนเขาก็เห็นนะว่าคุณเนี่ยเจ็บปวดเสียใจถูกนะทำร้ายเนี่ยถูกหักหลังถูกหักอก บางคนนั่นคือ มีความรักมีความเมตตาให้กับคนอื่นทั่วไปนะคะ มีความดี เป็นคนที่น่ารักอ่ะ เป็นคนที่เหมือนเห็นอกเห็นใจคนอื่น เป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนอื่น แต่มักที่จะถูกคนอื่นเอารัดเอาเปรียบ หรือว่ากลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีเงี้ยนะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าสามารถที่จะเลือกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้นะ เลือกคบเพื่อน เลือกคนรักนะ คุณเป็น The Empress เนี่ย คุณไม่ควรที่จะโดนใครก็ไม่รู้อ่ะ มาดูถูกนะ มาเหยียดหยามชีวิตของคุณนะคะ คุณอ่ะ The Empress เนี่ยมีทุกอย่างนะ มีเงินมีทอง มีความสำเร็จ มีชื่อเสียงนะ เป็นคนจิตใจดี มีเมตตาชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ทำไมถึงนะ คนคนนั้นถึงดูถูกเหยียดหยามคุณล่ะ ทำไมถึงไม่รักไม่ชอบคุณ ทำไมถึงทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจอารมณ์เนี่ยนะ เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณเนี่ยจะเป็นแม่พระพ่อพระเกินไปหรือเปล่า นะคะ ควรที่จะเหมือนกับว่าเออสวมวิญญาณนางพันธุรัตน์นะคะ นางผีเสื้อสมุทรบ้าง นะ ไม่ต้องดีอะไรขนาดนั้น ไม่ต้องแบบ เลิศเลออะไรขนาดนั้น ไม่ต้องแสดงภาพลักษณ์อะไรดีๆขนาดนั้น และสิ่งไม่ดีในตัวคุณนะ คุณเป็นคนรวย เป็นคนที่เหมือนกับครอบครัวมีความสุข มีความร่ำรวยอะ แต่คุณมักที่จะทำตัวที่แบบเหมือน สมถะนะคะ ทำให้คนอื่นมองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนเร่ร่อนนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่มีอำนาจ นะ ไม่มีพิษ ไม่มีภัย ไม่มีในเรื่องของการที่แบบ ไม่สนใจใครประมาณเนี้ย ทั้งๆที่คุณอ่ะ อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงโต แต่มักที่จะ เข้าหานะ หรือว่าคบเพื่อนที่นะ เรียกว่า เอ่อ ธรรมดาประมาณเนี้ย ถ้าแบบคุณเป็นหัวหน้างาน คุณก็มักจะมีเพื่อน นะ ที่แบบไปกินไปเที่ยวไปดื่มนะ ที่เป็นน้องๆนะคะ สนิทกันประมาณเนี้ย คุณควรที่จะไปคบ กับคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงโต หรือว่าสังคมไฮโซมากกว่านี้นะคะ เขาก็เลยมองว่าคุณเนี่ย จะแบบจะสมถะไปไหน นะคะ แล้วก็ประมาณนี้ว่าใครทำไม่ดีกับคุณแล้วคุณจะให้อภัยอโหสิกรรมอโหสิกรรมตลอดเนี่ย มันไม่ได้ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยควรที่จะสู้เพื่อตัวเองบ้าง ควรที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะเหมือนกับว่า ทำให้ คนที่ดูถูกเหยียดหยามคุณ นะคะ เขาได้รับผลกรรมนั้นจากตัวของคุณบ้าง บางทีการที่คุณเก็บกดความรู้สึก ความโกรธเกลียดชิงชังไว้ที่ตัวเองเนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของการที่แบบมันกดดันตัวเองอะ แล้วมันจะทำให้สภาวะจิตใจของตัวเองมันเรียกว่า มันไม่อิสระนะคะ คือแสดงความโกรธบ้างก็ได้ แสดงความโมโหเกรี้ยวกราด นะ ใส่คนอื่นบ้างก็ได้ พูดจาไม่เพราะบ้างก็ได้ อารมณ์เนี่ย ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นคนดีในความรู้สึกของตัวเองหรอกนะคะ คือทำตัวไม่ดีหรือว่าพูดจาไม่ดี พูดจาไม่เพราะ นะคะ อารมณ์รุนแรงใส่คนอื่นบ้างก็ได้ นะคะ อืม ก็เป็นพลังงานของพ่อพระแม่พระ นะคะ บางที ความคิดของคุณนะกับคนภายนอกอาจจะไม่เหมือนกันนะ ในสิ่งที่คุณทำคุณรู้สึกว่า คุณทำดีแล้วหรือยังนะคะ คุณแสดงออกไปแบบนี้นะ จิตใต้สำนึกของคุณบอกว่าคุณทำดีแล้วหรือยัง ก็นะคะ ไพ่ The High Priestess เนี่ยเป็นพลังงานของเหมือนกับนักบวชที่เป็นผู้หญิงอะนะ เป็นคนที่เรียกว่า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ อยู่ในศีลในธรรม แต่ก็จะมีในด้านของการที่ เหมือนนะคะ มีในเรื่องของขาวดำอ่ะ คุณรู้สึกว่าการใช้คำพูดหรือว่าการกระทำในด้านขาวๆนะของคุณเนี่ย เอ่อความบริสุทธิ์ใจของคุณ คุณจะใช้กับคนที่ดีนะ แล้วส่วนในด้านดำเนี่ย คุณก็จะใช้กับคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ พลังงานของคุณเป็นเหมือนกับคนที่มีเซนส์อะสัมผัสรับรู้ แล้วก็แยกแยะออกว่าใครเป็นคนไม่ดี ใครเป็นคนดี และคุณจะพูดดีทำดีกับใครบ้าง คุณจะอดทนกับใครบ้าง คุณจะมีความรักความเมตตาให้กับใครบ้างนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของเดอะซันนะคะ คนที่เหมือนกับ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็ทำ ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วนะ ประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะ แล้วคุณก็รู้ว่า ไพ่ The Hierophant เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับไม่จำเป็นที่จะต้อง มีคุณธรรมจนแบบทำให้ตัวเองเจ็บปวดอะนะ ไม่ต้องดีจนแบบทำให้ตัวเองเจ็บปวดนะ ไม่ต้องหนีนะ ไม่จำเป็นต้องหนี หรือว่าไม่จำเป็นที่ต้องลงโทษเขานะคะ ณ ตอนนั้นเวลานั้นก็ได้ บางครั้งนะ ผลกรรมที่คนคนนั้นที่ทำร้ายคุณอ่ะ มันน่าที่จะตอบสนองคนคนนั้นไปในรูปแบบของความรุนแรงมากกว่าคุณทำซะอีก คุณรู้สึกว่า คนคนนั้นที่เขาทำร้ายคุณทำไม่ดีกับคุณเนี่ย คนคนนั้นน่าที่จะได้รับผลกรรมที่มันร้ายแรง นะ ถ้าแบบคุณทำ ทำให้คนคนนั้นรับกรรมเนี่ย บางทีผลกรรมตรงนั้นอาจจะสะท้อนย้อนกลับมาหาตัวคุณก็ได้ คุณรู้สึกว่า ปล่อยให้สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นเองธรรมชาติตามกฎ แห่งกรรมของธรรมชาติจะดีกว่าประมาณเนี้ย ไม่จำเป็นที่ต้องไปตัดสินใครในความคิดของเรา นะ ปล่อยให้คนคนนั้นเขาได้รับผลกรรมในรูปแบบของเขาจะดีกว่านะคะนะไพ่ออกมาประมาณนี้คือ แม้คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรม แต่คุณก็ยอมรับนะคะ ที่จะปล่อยให้ผลกรรมต่างๆ มันสะท้อนย้อนกลับไปหาคนเหล่านั้นจะดีกว่านะคะ แม้เขาจะมีความสุขณช่วงนี้เวลานี้ แต่เชื่อว่าทุกคนนะจะได้รับสิ่งต่างๆที่ตัวเองก่อขึ้นสร้างขึ้นแน่ๆนะ ในรูปแบบของการที่แบบเหมือนพรหมลิขิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้นะ เชื่อว่าน่าที่จะค่อนข้างที่จะรุนแรงตาม ตามเห็นสมควรอะนะ ถ้าแบบเราไปทำอะไรเนี่ย บางทีมันอาจจะสะท้อนย้อนกลับมาหาตัวเราในรูปแบบต่างๆก็ได้ ไม่จำเป็นนะ ฉะนั้นไม่ควรที่จะไปสนใจ นะคะ ในเรื่องของเวรกรรมคนอื่น สนใจชีวิตของตัวเอง สนใจนะในสิ่งที่เราคิดดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด จงอย่ายอมแพ้นะ จงอย่าด่วนสรุปว่าคุณพบทางตันหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจบลงแล้ว คุณจะมีอนาคตอันรุ่งโรจน์ นะ จงภาคเพียรแล้วก็หมั่นเรียนรู้วิชาชีวิต แล้วก็ให้ความสำคัญกับปัจจุบันแล้วก็อนาคต ไม่จมปักอยู่กับอดีต และก็มีจิตใจที่ริเริ่มใหม่อยู่เสมอนะคะ แล้วก็ จากนี้เป็นต้นไปขอให้ชีวิตของคุณได้สู้ใหม่ ได้เริ่มต้นใหม่ มีวันที่ดีของวันใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ